โอ้สวย พ่อ อะไรลูก
ไม่ใช่
อะไร ฮะไม้เหรอ เดี๋ยวนะพอเขาได้ไม้เขาจะทำยังไงดูนะ ทำยังไงเอา เอาใหม่สิ
เคย
อาการออกแล้ว โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
นี่แบบมาเก่งอ่ะบ้าน
โอ้ยขอโทษค่ะ โอ้ยขอโทษค่ะโอ้ยขอโทษค่ะ โอ้ยขอโทษค่ะ โอ้ยขอโทษค่ะ เขาได้ไหม
ได้ไหมเป็นคู่เลยตี
โอ้ยเจ็บ เจ็บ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  ทำยังไง บอกว่า
จ้า
ดูน้องอยากได้น้องอยากได้ให้น้องหน่อยได้ไหมเอาแบ่งครึ่งกันแบ่งครึ่งกัน แบ่งครึ่งนะอ่ะพี่น้องเพชร อึ๊บแบ่งครึ่งน้องโอเค
เป็นครูเป็นครู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยแดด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  น้องเพชรน้องเพชร
เอามาตีตาทำไม
หนูต้องใส่หมวกไว้นะหนูต้องใส่หมวกไว้เวลาหนูออกแดดนะ
มันจะจิ้มตาเอามันจิ้มตาแล้ว
เวลาหนูออกแดดนะลูกนะ
ไม่เล่นไหมไม่เล่นมั้งลูกอันตราย
หนูใส่ไว้ลูกหนูใส่ไว้ ให้ตาใส่ ใส่ไว้ใส่ไว้หนูแดดแดดร้อนร้อนแดดร้อนร้อน
มาแม่ไม่เนี่ยตาเรา
ร้อน ร้อนแดด
มาทิ้งเนาะทิ้งเนาะเนาะทิ้งเนาะ
ไม่ได้
แล้วไม่เอาไม่เอา
มาจะเรียก
สุดท้ายยายก็ได้ใส่เหมือนเดิม
เอานะ อิ่มนะนั่นน่ะ คอใช่ไหมเขียวป่ะ
ปล่อยเลยพ่อปล่อยเลย
เนี่ย
ไม่เป็นไร ก็เราดูอยู่
บอย
ปล่อยปล่อย อ๋อ เจ็บจังเลยฉีดยาให้ยายเหรอลูก
เอ้ย เนี่ยน้ำไว้แล้ว
ฉีดยาให้ยายเหรอคะอ๋อ
หายเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
หาย
แพมเพิร์สน้องพี่พลอยเต็มยังนะพ่อ
ยัง
หาย โบเบ โบเบค่ะ โอ้ โบเบ ทำด้วยกัน ทำอะไรก็ทำด้วยกันพี่น้องเอ้ย โบเบ หาย หายแล้วลูกหายแล้ว กินข้าวเอากินข้าวเลยนะ กินข้าวเลยนะ ใส่ปากนะคะลูกอ่ะ เออ อ้าว เล่น โอ้หนูจะเอาไปไหน เอามาให้ยายเนี่ยมาวางไว้ตักยายนี่วางไว้ตักยายนะ หนูกินเลยค่ะโอเค ข้าวเดี๋ยวเรียกยายกินข้าวหน่อยนะ กินข้าวจ้า ขอดาว เมื่อวานนี่เห็นยายไลฟ์สดจังไงมาขอดาวค่ะ ว่าเป็น ไปละ กินมั่งเล่นมั่งสิแหละทั้งกินทั้งเล่นนี่สิแหละ
ขึ้นอย่างนี้
เอา
ไปแล้วครับไปแล้วไป
ขอบคุณค่ะอุ้ยได้ดาว100 ดวงแล้ว <laughs> ยายยังไม่อาบน้ำก็ยายก็ยัง เล่นกับหลานไม่ได้ นั่น เอาไปใส่ปากน้องหน่อยเนาะ เอาไก่ไปใส่ปากน้องหน่อย ใส่ปากน้องนะ ปากน้องเพชรนะลูกนะดูเขาจะเอาไก่ใส่ปากน้อง
นี่ปอ
เออ
เก่ง
เก่งเก่ง น้องหนูอยู่ไหนอะลูก
ตามรถพ่อ
กินข้าว ข้าวไม่กิน เอาใส่ปากน้องอีกแล้วเอาใส่ปากน้องอีกแล้วอ่ะอ่ะอ่ะ เก่งเก่งเก่ง เก่งค่ะพี่พลอยเก่งค่ะว้ายไม่ไอที่ตัวเองเคี้ยวแล้วห้ามเอาไป no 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 น้องไม่กิน no พ่อดูดู
พอแล้วพอแล้ว
พ่อโยนไปให้นกโยนไปนกให้นกกิน นู่นนกบินอยู่นกที่กินข้าว นู่นนกอยากกินข้าวกับหนูนะเอาไปให้นกกินด้วยหนู นู่น
ขาขึ้น
โยนเลยค่ะโยนให้นกนะ
ขาขึ้น
นกนะนก เก่ง
อู้ปวดเอวเลยไหม
ปวดเอวแล้ว จะให้นกกินด้วยนะนก ให้นก ให้นก หนูไปให้นกกินด้วยนะจ้ะ นก เรียกนกมากิน จิ๊บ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  เรียกนกมากินแล้ว เรียกนกมากินข้าว เรียกนกมากินข้าวเร็ว นกมากินข้าว